ยายsonnyมารดน้ำอยู่บนหลังบ้าน จะเป็นเนินๆขึ้นสูงไม่สามารถที่จะ อยากจะเดินเดินได้อยู่ค่ะ แต่มันจะต้อง ควบคุมกลัวมันไหลกลับ <laughs> มันชันเนาะบน เนินเขาหลังบ้านจ้ะ ปลูกกระเทียมป่าไว้ตรงนี้จ้ะ ก็เลย ฉีดสายยาง ไอ้หมุนพุ่งขึ้นไปสูงให้มันถึงตรงที่กระเทียมป่าเราปลูกไว้จ้ะ เราใส่ปุ๋ย ไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ไม่ใช่ใส่ปุ๋ยใส่ไอ้ดินที่เราซื้อมาใหม่อะ หลายถังเหมือนกัน แต่มันแห้งช่วงนี้มันมีอากาศดีปลอดโปร่ง ฝนไม่ตกก็เลยช่วยโดยการฉีดน้ำขึ้นไปจ้ะ ไม่เดินขึ้นไปนะ มัน ชันก็เลยเดิน ก็เลยไม่ต้องเดินค่ะ เอาสายยางหมุนพุ่งสูงขึ้นไปเลยจ้า ฉีดน้ำ เพราะเราใส่ไอ้ดินที่ซื้อมาแล้วมันจะต้องมีน้ำมันถึงจะงอกงามขึ้นมาได้ พอดีช่วงนี้มันมืด เอ้ยมันไหน มันฝนมันไม่ตกเนาะ มันอากาศดีปลอดโปร่ง มีแดดตลอด ก็เลย อยากให้ผักมันงาม อุตส่าห์เอาดินที่ซื้อใหม่ไปใส่มันแล้วเนาะ ก็เลย ให้มันได้ชุ่มชื่น ให้มันได้ งามออกมา เพราะมันโดนเหมือนเราไปพรวนดินขึ้นไปอะเรายกถังดิน ที่เรา เอาดินไปซื้อมาแล้วก็มาโปรยที่กระเทียมจ้ะ ปกติถ้าไม่โปรยดินใหม่หรือดินอะไรที่เราซื้อมามันก็จะไม่งามมากเท่าไหร่นะ มันอยู่บนเขา อาจจะแบบว่า มันก็จะงามน้อย เราก็เลยเอาดิน ไปช่วยมันจ้ะ